แม่ ตัวละครนี้มันน่ารักจริงๆครับ ตั้งเป็นโปรไฟล์เลยครับวิ่งไปมาครับก็สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่ในเกม Soul Land นะฮะ ก็ตามหน้าปกคลิปเลยครับวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาต่อนะฮะจากของรางวัลครับ ก็เป็นกาชาถังซานนะฮะ เอาที่แล้วผมเปิดไปเนี่ยออกค่อนข้างน้อยนะฮะแต่ยังมีเดชะบุญอยู่บ้างคือผมต้องการ ถังเฉินกับถังซานนะฮะถังห้าวไม่ต้องการครับคือ มันยังออกเป็นออกน้อยอะแต่ถังซานกับ <laughs> ถังซานนะฮะกับถังเฉินเนี่ยยังมาเยอะนะฮะ ก็ยังดีครับที่ออกถังห้าวรัวๆแล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ย วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาด้วยของรางวัลนะฮะก็ แป๊บนึงฮะผมอาจอยู่ในมือถือนะครับอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ แป๊บนึงครับมันเกะกะเหลือเกิน นี่นะฮะแต้มเชล็กนะฮะก็จะเอาไปแลกกาชานะฮะ เดี๋ยวผมแลกสัก6อัน6อันก่อนละกัน ปึ๊บเข้าให้ แล้วนะฮะ ก็ ตัวก็ประมาณนี้นะฮะอยากได้ทุกตัวครับที่เป็นตัวจริง5ตัวแรกด้านซ้ายนะฮะคือจะหลุดเรทมาก็ได้ก็ไม่ว่านะฮะแต่หลักๆก็ถ้ามาก็ ขอให้เป็นถังซานกับถังเฉินนะฮะ โอเคตอนนี้อยู่ 57/99 นะครับรอบที่แล้วผมค่อนข้างเกลือนะฮะรอบนี้ผมมั่นใจครับว่าต้องไม่เกลือครับ เมาแรกครับผมต้องการอย่างน้อย2ตัวอ่ะผมกลับเปิดประมาณ10กว่ามัลตินะ
地灵土性，蛇魂为基。
你们我是贤
อย่างน้อย2ตัว
回来。
ที่ตรงประเด็นโอเค ถังเฉินนะฮะโอ้โหผมรีบกดเลย บางทีแบบเพชรก็เก็บมานานนะแต่พอตอนกดก็ไม่ค่อยลุ้นนะ <laughs> กดรัวๆ ตอนที่2นะฮะ
无坚不摧，锻造
ไอ้2ตัวนี้มาบ่อยเว้ย
是一门学问，锻造是艺术。你们跟得上我吗？
ก็ยังไม่มา
你们都要叫我小五姐。
หรือว่า
你见过
โอ้โหมันคนละถังกันปะ
蛮不力的废武魂吗？
อันนี้มันถังเกลือนะฮะไม่ใช่ถังซานครับเรียบร้อยครับถังเกลือนะฮะ ดอกที่2ครับเกลือสนิทครับ มันใบละ 10% นะแต่ว่ามันออกน้อยจังเลย ก็2มัลติเนาะยังวัดอะไรไม่ได้ครับได้ถังเฉินมา1ตัวนะฮะ เก็บพวกสายใยก่อนมาต่อครับ มัลติที่3นะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่5ใบนะ ถังซาน จงมาถังซานจนมา
地灵土性，
มันไม่มีใบแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกลือนะ
蛇环为尊。
无坚不摧，无坚不摧。
และ
地灵土。
你们起飞！凭你
อ๋อ
也想伤我儿子？
พี่ห้าวนะฮะ ก็ยังอุตส่าห์มี SSR ก็ยังดีครับพี่ห้าวมานะฮะ ก็นึกว่าจะเกลือ2 multi ติดครับพี่ห้าวมายังไม่เคยได้เบิ้ลเลยนะกูเปิดตั้งเยอะนะเนี่ย มา multi ที่4ครับ ถังซานยังไม่มานะฮะแต่เฉินมาแล้ว
你们跟得上我吗？
地灵土性，蛇环为尊。
เปิดจนถึงการันตีอะ
玄武，你们全力暴击！来来来！
รอบที่3แล้วมั้ง เกลือครับโอ้โห4 multi ผ่านไปได้ถังเฉินมา1ตัวชักร้อน multi ที่5ครับ
你们跟得上我？玄武起飞！
เฮ้ยเอา
太慢了。
<laughs> จูจูชิงนะฮะถึงจะไม่ได้อยู่หน้าตู้แล้วแต่ตัวนี้อยากได้นะครับเพราะว่า
来来来！
ผมได้ไอ
勇
อาวุธลับมานะผมกดไป
暴击！
10,000 นะฮะไอปลาเป้าได้อาวุธลับมา1ครับสายแท็กนะ โอเคจูจูชิงครับใจเริ่มชื้นมาได้2ตัวที่ต้องการแล้วครับ
傲天宗
อ้าวเทียนฟงนะฮะ <laughs> ผมจำได้แล้วเปิดได้บ่อยนะฮะ
霹雳天下，勇也。
ที่เฉินมาอีกตัวนึงนะครับ
起飞！
โอเคมีเบิ้ลไหม
你们跟得上我？
ก็ไม่มีนะฮะ
玄武立业，焚
ก็เฮ้ยเบิ้ลว่ะเฮ้ยเบิ้ลนานๆเบิ้ลทีแบบเบิ้ลน้องซานด้วยครับถังซานกับถังเฉินนะฮะ
守护大家。
multi ด้วยกันอันนี้คุ้มครับ โอเคสุดยอด แพ็กเกจอะไรวะยังเดี๋ยวก่อน ก็ได้จูจูชิงมา1ดาวนะฮะ ถังเฉินมา2ละแล้วก็ถังซานอีก1นะฮะ มาดีไหมเริ่มมาดีไหมดีกว่าคราวที่แล้วรู้สึกเกลือ6 multi ติดนะ รอบนี้ดีหน่อยฮะ เก็บรางวัลอ๋อพลัง500,000เนาะ
赢！傲天宗霹雳天下。
ทั้งเฉินนำมานะฮะ <laughs> เยอะเยอะ อัพตัวนิดนึงครับ ถ้าหายใจ
太慢了。
เดี๋ยวไปกดต่อครับ
守护大家是我的责任。
นี่นะฮะ อาวุธลับนะครับได้ชิ้นเดียวครับอีกชิ้นหนึ่ง ยังไม่โผล่นะฮะ กดไป10,000เพชรนะครับแล้วก็เพชรก็เหลือแค่5,000แล้วด้วยก็อย่าเพิ่งกดเลยผมว่าไม่น่าได้ผมไม่ได้เติมอัดเนาะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยไอ้พวกตีบวกเนี่ย ผมขาดไอ้ ของตีบวกเหมือนกันครับ ไอ้สีฟ้านี่แหละฮะคือตีแหกจะขึ้นบวก9แล้วแหกทุกทีครับล่วงมาทีล่วงมาบวก3ไหมนะ ใช้ไอ้ตีขั้นสูงนะครับตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะติดบวก9เนี่ยตีจนเกลี้ยงนะฮะ มาต่อครับ ในเวลาต่อส่วนที่เหลือนะฮะเอ๊ะเหลือกี่ใบวะ อ๋อเหลือ1ใบนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเปิด1ใบอันนี้เสร็จนะฮะเดี๋ยวผมจะ ไปไลฟ์บนคอมดีกว่าไปอัดบนคอมดีกว่าฮะ อันนี้คือผมยังไม่ถึงบ้านเนาะแต่อยากกดกาชาแล้วไง <laughs> ก็เลยแวะมากดก่อนครับ1 multi ส่งท้ายนะฮะ ก่อนไปเล่นในคอมนะครับ สักตัวไปเพื่อน
你们跟得上我吗？
我认得我手中的蛇杖。
มาไหม ก็ยังเกลือครับ
悠悠
ปิดท้ายแบบเค็มๆนะฮะสำหรับ7มัลติแรกครับ7มัลติเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมมานะฮะ ตัดคลิป <laughs> เดี๋ยวไปไลฟ์บนคอมครับไปอัดบนคอมมันจะง่ายกว่าไง สักครู่ครับเดี๋ยวเจอกันฮะเดี๋ยวผมต่อคลิปให้
A few moments later.
โอเคครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะสำหรับ พี่ถังนะฮะตามล่าพี่ถังซานนะฮะ ก็ต่อเลยผมแลกตั๋วมาแล้ว9ใบ <laughs> เพราะว่าเกินนำไปหมดแล้วนะ เกินนำไปหมดแล้วตั้งแต่ต้นไลฟ์ที่แล้ว นี่มันการันตีแล้วนี่หว่า เมื่อกี้ตอนผมกดมือถืออะผมไม่รู้นะมันได้การันตีอะถังซานเมื่อกี้ ผมมานั่งดูแบบคลิปที่ผมอัดไว้ในมือถือแล้วมันการันตีนี่หว่า ผมก็ไปบอกไปกดทางเชิญมาว่าทางเชิญ ผมก็ไปคุยแล้วเว้ยกดจนถึงการันตี
悠悠海棠，点点香。
ก็การันตีไปแล้วนี่หว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปน็อกกันอีกรอบนะฮะเดี๋ยวรางวัลค่ายก็มาครับรอบแรกนะฮะได้ถังเฉินมาเพิ่มนะครับพี่เฉินมาบ่อยมากนะฮะ แต่ก็ดีครับต้องการอีกอย่างละ2ตัวนะอีก9ใบนะอย่างละ2ตัวนะ2ดาวนะถือว่าโอเคเลย
艺术，玄武
ไอ้พวกตัวเอ็นนะฮะอัพจนจะเป็นดาวทองหมดแล้วครับ
学院首席，你们
และโอ้โห เกลือครับ เค็มว่ะ อัพไปก่อนนะฮะ พี่เฉินใกล้ขึ้นดาวม่วงนะฮะส่วนพี่ซานเพิ่งอัพมา1นะฮะก็คือมันไม่ออกเลยดีกว่า มันไม่ออกเลยดีกว่าถ้าไม่การันตีนี่คือไม่ออกเลยดีกว่า
盖世龙蛇，天，没有人可以赢。
无间孤狼，
我认。
โอเค
守护大家是我的责任。
บนถึงซานครับซานก็มานะฮะโอเค ถังซานครับตัวแรกนะครับที่ไม่ใช่การันตีในคลิปนี้นะฮะโอ้โห กว่าจะมาแต่ละตัวนะพี่ ขออีกอย่างละ1ตัวโอเคถังซานมาอีกแล้วครับ2มัลติติดๆนะฮะเนี่ยคุยกันได้ว่ะอย่างนี้มันค่อยคุยกันได้หน่อย
守护大家来了来，起飞！锻造无名，
ไม่ ตัวเดียวก็ไม่ว่าครับถ้ามันเป็นตัวที่ใช่นะมันก็ไม่ได้ออกเยอะมากมายนะบางคนออก2ตัว3ตัวแต่ก็มันก็ออกตัวที่ใช่นะมันก็โอเคละ มัลติต่อไปที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ฮะโอเคพี่เฉินมานะฮะ
天下
เรียบร้อยครับสบายนะฮะเฉิน2ซาน2นะฮะ คุ้มละที่เหลือคือกำไรนะฮะเหลือกี่ใบวะเพราะผมกะแค่2เหลือ4ใบฮะดูซิจะได้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ
来来来！烈焰，焚尽，守护大家。
อ้าวพี่ถังนะฮะพี่ถังมาอีกหนึ่งนะครับ3ถังแล้วครับ ดีเว้ยพี่ห้าวไม่ออกเลยชอบพี่ถังซานเนี่ยชอบมาก เหลือ3ใบครับขออีกสักตัว ขอถังซานสักตัว เดี๋ยว
我是学院首席。
รัวเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับเกลือนะฮะหลังจากโชคดีมาสักพักหนึ่ง อะไรเนี่ยอ๋อ EXP ใช่นะยังไม่ซื้อนะฮะตอนนี้ผมเป็นเต้ยอยู่ในวงการเซิร์ฟเวอร์นี้ผมครองแล้วฮะสบายๆครับ ขออีกสักตัวมา
龙
โอเคได้สักตัวเหมือนกันครับคุณพี่ห้าวนะฮะ <laughs> ลืมบอกชื่อพี่ห้าวมาเลย สุดท้ายละ เอาเฉินหรือซานมาก็ได้ คุ้มค่ากันไปเลย
你们跟得上我吗？
地灵土性，蛇环为尊。
孤狼，群狼生，
ทรงนี้นี่เรียบร้อยเรียบร้อย
七宝
เรียบร้อยโอ้โห
凌虐吧！
เกลือครับ ก็3มัลติหลังได้พี่ห้าวมาตัวหนึ่งนะ ก็ถือว่าโอเคนะ มันได้ตัวที่ต้องการอะ เฉินกับซานอะมาอย่างละ3ตัวครับ แล้วก็รวมการันตีก็ได้มาอีก1ซานก็นับเป็น4นะฮะ ก็เดี๋ยวผมมากดเพิ่มนะฮะ ผมไม่ได้เติมอัดเนาะ ก็รอรางวัลครับก็คือรางวัลค่ายนะก็ประมาณวันกว่าๆครับแน่นอนครับรางวัลค่ายเนี่ยผมชิงที่1ไว้หมดเลยนะ ยังไงก็700เหรียญครับ600 680ถึง700เหรียญนะ ดาวเยอะเริ่มเยอะแล้วนะโอ้พี่เฉินดาวม่วงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ซานก็อีกนิดนึงครับอีก1ดาวนะครับจะ6ดาวสีฟ้าเต็มๆครับ สบายใจ ก็ดีกว่าไลฟ์ที่แล้วดีกว่าคลิปที่แล้วอะคลิปที่แล้วนี่อะไรก็ไม่รู้ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหรือไลฟ์ถัดไปนะครับ วันนี้ครับไปก่อนแล้วฮะ ไว้เจอกันครับ